นะคะ ยี่สิบบาท ใช้มานานใช้มาตลอด เพราะว่าเวลา ยกขึ้นมาแบบติดในห้องน้ำสาธารณะก็แบบมีเหนียมอายนิดนึงนะคะ แต่มันก็ทนทนนานมาก ก็ช่วงนี้เราก็แปะขนตาแปะขนตาก่อนนะคะพอแปะขนตาขนตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็พอก็ทากาวทิ้งไว้แล้วนะคะ ก็แปะไปเลย นี่นะคะโอ้โหดูแบบอลังการมากกระพริบทีนึงนี่แทบบินได้เลยนะคะ ก็พยายามดันๆด้วยนะช่วงที่กาวมันเซ็ตตัวเพราะว่าจะทำให้ขนตาปลอมเนี่ยมันงอนมากขึ้นนะคะ เพราะขนตาปลอมที่ย้อยลงมาเนี่ยเป็นอะไรที่ตลกมากนะคะ ติดอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอจะมาสอนติดขนตาล่างด้วยนะคะและสำหรับขนตาล่างนะคะก็จะใช้เป็นกล่องแบบนี้นะคะก็หน่อยนะคะแอคิวนะ กล่องละร้อยสองร้อยจะไม่แน่ใจนะคะ ก็คือเป็นขนตาล่างนะ แบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช้แผงยาวขนาดนี้นะคะก็มีการตัดนะคะก็ตัดเหลือประมาณเจ็ดช่อนะคะ ก็นับเอานะเนี่ยนับเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ติดขนตานะคะ โดยที่ให้ขนตาเนี่ยมันแงนออกอย่างเงี้ยนะคะมันขนตาเราอะนะคะ ก็ติดไปเลย นะคะแล้วก็ขนตาก็จะขาวๆอย่างนี้สักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมันก็จะให้เราก็จะใส่ไปเลย เลยปกติจะใช้แหนบนะคะแต่ว่าวันนี้แหนบหายนะคะหายไปไหนไม่รู้ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พลอยก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ Etude นะคะ เป็น Drawing Eyeliner นะคะ สีขาวนะคะ เขียนตรงหัวตาขาวๆนี่เขียนไปแล้วนะคะ แล้วก็พลอยก็จะใช้เป็นตัว Tear Drop ตัวนี้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะให้แบบตามันแบบเวอร์ๆไปเลย อลังการนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ตา วิ้งวิ้ง แบบนี้นะคะ ก็ต่อไปก็ขั้นตอนง่ายละ ปัดแก้มทาปากนะคะ คือตอนนี้พลอยเองก็เซ็งเหมือนกันที่ว่าที่ปัดแก้มพลอยแตกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมันไม่มีของแล้วพลอยเองก็ไม่มีใช้นะคะ เพราะฉะนั้นพลอยก็เลยไปขุดของเก่ามาใช้นะคะซึ่งสภาพเยินมาก ฝาไปไหนไม่รู้นะคะ อันนี้มันเป็นของ ของอะไรจำไม่ได้จริงๆนะคะ แต่มันเป็นสีชมพูผสมม่วงแบบนี้นะคะพลอยก็ใช้จนจะหมดแล้ว เพราะว่าใช้แก้ขัดรอ Etude เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพี่พี่หนุ่ยบอกว่าเอ่อ Etude ปัดแก้มจะเข้าใหม่นะคะ ในอีกไม่ช้านี้แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีปัดแก้มแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะมั่นใจแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแหละ นะคะ แล้วก็มีของอิสกินฟู้ดตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีเงี้ยน่ารักกรุบกริบนะ ก็ใช้ได้ ค่ะก็เดี๋ยวไปดู คือยังไม่ไล่จมูกเลยนะคะ เดี๋ยวไปไล่จมูกก่อนนะคะ ค่ะ พอไล่ดั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ดูมีดั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็เอ่อทาปากนะคะพลอยก็จะใช้สีที่ชอบอีกเหมือนกันนะคะ เยอะมากค่ะ ไม่เจอค่ะท่านผู้ชม ฮามิเซกิยอน เจ็ดศูนย์สอง สีโปรดนะคะ ก็แม็กนะคะ สี Please Me นะคะ ชมพูอ่อนอ่อนๆนะคะ แล้วก็ Ice เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ สีโตเกียว นะคะ สีชมพูแบบนี้นะ จะได้ปากกรุบกริบน่ารักอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พอหน้าเสร็จแล้วเนี่ยพอก็จะฉีดน้ำแร่นะคะ น้ำแร่วิเทล่าเหมือนเดิมนะคะ ใช้ไม่หมดเลยนะคะ นานมาก ยืนตากแอร์แป๊บช่วงที่รอหน้าแห้งนะคะ
หนึ่งนะคะ
เราก็ต้องรีบเพราะว่าเราทำเวลานะคะ คือพอกตัวนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ทั้งกันแดดแล้วก็ทำให้ขาวไปในตัวนะคะ ยิ่งใช้ทุกวันก็จะขาวขึ้นนะคะ บอกเคล็ดลับในการพอกพอกตัวนะคะ หรือว่าการทาครีมอะไรที่มันจะต้องแบบเคลือบผิวเราเนี่ยนะคะหนึ่งเลยก็คืออยู่ในพื้นที่ที่แห้งและเย็นนะคะ หรือพูดได้ง่ายว่าเปิดแอร์นั่นเอง เวลาแต่งหน้าเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนานได้อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเปิดแอร์แต่ง นะ เปิดแอร์แต่งหน้านะคะ เพราะว่าอากาศที่แห้งและเย็นเนี่ยก็จะช่วยทำให้อะไรที่มันแบบว่าเป็นพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ย มันจะติดทนนานนานมาก ทาครีมกันแดดไป หนึ่งนะคะ แสงไฟเนี่ย ไม่ว่าจะแสงไฟจากไหนก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งสปอตไลท์นะ โอ้โห แรงพอๆกับแสงแดดละค่ะ กันแดดที่ป้องกันตลอดนะคะสิ่งที่ดีนะคะคือขาวแล้วก็แบบไม่ขาว
อ่านี่ก็เป็น finish look นะคะ ก็คือพลอยเนี่ย ก็ไปหนีบผมตรงนะคะ แล้วก็ใส่ hair piece นะคะ รุ่นเรนะคะมา แล้วก็ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ